ສະบายดี FC ทุกท่าน ขออนุญาตเนาะ ลงคลิปนี้ ให้ FC มาเบิ่งเนาะ อันนี้มันเป็นของ มาเบิ่งนำกันว่าแม่นหยังเนาะ มันเป็นลักษณะคือหน่อขึ้นมา เป็นชั้น เป็นชั้น เป็นชั้นอันนี้เนาะ เป็นหิน ให้ FC ทุกคนทายมาเบิ่งเนาะ เคยเห็นอยู่ไสแน่เนาะ ให้มีคำเห็นในคอมเมนต์แน่ ว่านี่มันแม่นหยัง หลังจากได้มาแล้วถือว่าการเฮ็ดเวียกงานทำก็ถือว่าดีขึ้นเนาะ หาเงินหาคำ เพิ่นให้โชคให้ลาภ และคลิปหน้าสิได้ไปค้นพบลองเบิ่งเนาะ สิมาอธิบายลองเบิ่งก็ถืกกับหลายคนคิดบ่ <coughs> ถือว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เฮือนของเฮาเนาะ ก็ได้มาจากแม่ชี อยู่บ้านแห่งหนึ่งอยู่ประเทศลาวเนาะ เนื่องจากว่าแม่ชีหั้นเพิ่นไปจำศีลภาวนาอยู่ในถ้ำ แล้วในเขตนั้นได้มีการก่อสร้างโครงการ แล้วเจ้าที่เจ้าทางในนั้นบอกแม่ชี ให้แม่ชีนั้นมา เอามาปกปักรักษา ข้าพเจ้าก็ได้มาจากแม่ชี และจากนั้นข้าพเจ้าก็ได้มาสวดมนต์จำศีล ในภาวนาแน่ แผ่เมตตาต่างๆ นะ เห็นว่าก็ได้ผลเนาะ ค่อยได้ผลไป ให้ท่านผู้ FC เบิ่งทั้งหลายว่าเป็นแนวใด แล้วก็ถ้ามีก็ช่วยคอมเมนต์มาแน่เนาะ อันนี้ของข้าพเจ้าเองเนาะ มันเป็นคู่กัน สิเป็นหน่อแนวใด เอา คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ